อ๋อชิบหายแล้ว มันโดดที่ ปลอดภัยก่อน
ที่ตามมานะ ซ้ายล่าง ลงเรือเหมือนกันตีหนึ่ง
อืมอืม โอเคพี่โอเค
ที่โอเว่น
โอ้ เฮ้ยเขาตามหลังเขาเขาตามหลังผมแล้ว
หายแล้วปืนไม่มี
ใช่พี่ไม่มีปืนอ่ะ ประเด็น
เออเขาสลิงไปไหน
เข้ามาแล้วนะพี่
ใช่ใช่มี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 เงี้ยงอยู่หลังตู้
เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วนะ
หนึ่งแล้วลงมาหนึ่งแล้ว
เฮ้ยใครใคร
อยู่ข้างล่าง
โอ้ยอยู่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 ไงอยู่ไงอยู่ไง
อืมเจออีกตัวข้างบนพี่
มีข้างในอีก
ใช่
ซอง
ลงลง ลงแล้วพี่ลงแล้วลงแล้วลงแล้วเหลืออีกตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้นพี่ไฮ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวพี่
อยู่ข้างหน้าพี่
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ผมเก็บไปแล้วสามพี่ ให้พึ่งนะ
เอาโทษพี่
หมดตี้
หมดหมดหมด
เฮ้ยใครผมอยู่กับใครเนี่ยเอ้าคิดว่าอยู่กับพี่ไฮ
รอบพี่
ไม่ใช่พี่ตาย
แอง
เกาะเลย
วิ่งไปวิ่งมา ผมว่าน่าน่าจะตัวอยู่ฝั่งนี้
ต้องพยายามเล่นที่สูงอ่ะถ้าวงบีก็ไปเล่นบนเขาอะ เพราะเขายังไม่ได้เขา
พี่นี่เขาตะเกาอยู่นี่ เขาตะเกาอยู่ฝั่งนี้
ไม่แน่อาจจะนั่งสลิงข้ามมานะพี่ครับ
อืมอาจจะเป็นบอทยิงกันอยู่พี่
ระวังด้วย
เดี๋ยวผมลงไปแจมก่อน ฮัลโหลไมเฟน
เอออาจอาจจะเป็นคนนะระวังด้วย
เฮ้ยโห อุ้ยยิงมาจากไหนวะเนี่ย เราสาดมาอยู่คนเดียวตั้งนาน หนุ่มตั้งนาน
ไม่จากอีกฝั่งหนึ่งข้ามมา ตีบอกกูไปกูสาไปยิง
โอ้โทรศัพท์ไปฝั่งโน้น มันมีปะวะพี่
ไม่เขาเล่นเขาเล่นแอบมากเลยอะ
ใช่ไหม
ไม่จะข้ามไปเล่นฝั่งนู้นเหรอ
โอ้ยเยอะใช่ใช่อยู่ฝั่งนี้
สีออกได้ไหมนั่นน่ะออกไม่ได้แล้วฮอระเบิดไปแล้ว
อยู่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 ฝั่งนี้ ออกออกได้ออกได้พี่
โอเคโอเค
ได้ออกได้ ออกจากเกมอ่ะ อยู่เอาโอ้เขาปล่อยโดนไปหามอส
เฮ้ยเขาไอ้นั่น เขาอยู่ข้างบนเขาอยู่บนสลิง
เขาเล่นอะไรกระสุนไฟหรือเปล่าพี่ เพราะว่าพอมันติดไฟอ่ะ
เอาล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่งบนสลิงล่วงหนึ่ง
เดี๋ยวจะพระรามเก้า
บนสลิงล่วงหนึ่ง
ลงสองมันนะผมว่า
อยู่บนสลิงพี่อยู่บนสลิงที่ลงสองอะ
ใช่บนสลิงบนสลิง
ขนาดมีสีหรอก
บนสลิงอยู่บนสลิง พี่ปาระเบิดไปอยู่
เหี้ย
เอ้า
ติดติดเล่น ไปแล้วข้าวอ่ะนี่
เดี๋ยวมันเอามาสองคนเหรอ
อ๋อมันมีบอกงี้เลยเหรอ ไอ้ perk นี่ เออเพิ่งเคยเห็นเว้ย อ๋อบอกแบบสามวิไอ้ตัวสีทองทองเนี่ยเหรอ
Reloading. Cover me.
perk เนี่ยครับไอ้
ใช่
perk เนี่ย
ที่ผม
Positive Eye เนี่ย
ไอ perk คล้ายๆ Hawkeye อ่ะใช่ที่ผมบอกพี่ผมเคยได้มา
เออ
perk เนี้ยมันมันดีกว่านั่นเยอะแต่แต่มันเป็น perk สีทอง
ใช่ใช่สี ทอง
The airdrop is coming.
มีอยู่นะพี่เบอร์แปดแปดเนี่ยคนนะพี่เนี่ย
โอ้ยพี่เขายิงผมแล้ว พี่เขาไม่ใช่แล้วตรงนี้ ไม่ใช่ปะวะ หลบแบบนี้ต้น
ยิงไม่เข้าหัวเฉย
ไม่ใช่
แต่มีคนตั้งท่านโดดอยู่พี่ระเบิดไปแล้ว เขาโดดไปไหนไม่รู้พี่
เคนหรือเปล่า
มีในเรือตัวหนึ่ง
นั่นไงอยู่บนเคนั่นไง
ตัวนั้นบอด ตัวนั้นตัวนั้นบอดตัวนั้นบอด
นี่ไง
เกณฑ์ไหนพี่
นี่ไง
เรียบร้อยแล้ว
The airdrop is coming.
เรียบร้อยไปแล้วมาคนเดียว
เรียบร้อยตัวเดียว
มาคนเดียวเฉย
แม็กทองนะพี่
เมื่อกี้สเกลขึ้นสามสามจุดไม่ใช่เหรอ
เออตัวหนึ่งตัวตัวนั้นผมตามแล้ว โอ้โหเต็มคาราตีนเลย นี่ระเบิดใครอะดังจริงๆเมื่อกี้
ระเบิดผม
โดนระเบิดโดนระเบิดโดน
บอทบอทบอทปล่อยบอทปล่อยบอทไปเปิดจุด
โอ้ยแฮกเจอเจ็ดหกตัวพี่ กำลังแฮกอยู่กำลังแฮก
นี่ตัวนึงนะ อยู่ฝั่งนี้ตัวนึงนะระวังนะ
ยิงไม่โดนเลยวะ
ใช่ พี่ไออยู่ข้างล่างเลยพี่
อืมอืม พี่แฮกอยู่พี่แฮกอยู่
เอา
อาร์มี่
อ๋อเขาแต่งตัวเหมือนกัน
ผมซัด
โอ้ เอ็มจี
เหมือนข้างหลังแม่งยิง
นี่ไงเต็มเต็ม เจ็บนะนั่นน่ะมีระเบิดหย่อนได้ก็หย่อน เอาล่วงอีกหนึ่ง ข้างล่างล่วงข้างล่างล่วง แฮกทิ้งแล้วแฮกทิ้งแล้วเอาเวรกรรม เลยเข้าเลยเข้าเลยขวาขวาตีมีตัวหนึ่งข้างล่างล็อกอยู่
เขาวิ่งหนีแล้วบอส
อยู่นี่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  เร็ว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 สวยงามพระรามแปด
ปักตูกัน
ชีวิต
ปักตูกัน
นู่นมีคนมีคนโดนแถบอยู่ข้างบน
รีบลุกต้องรีบลุก
บอดพี่นั่นน่ะ
บอดบอดพี่ โดนรถไหมนั่นน่ะ
ปืนอะไรครับ
เขามีสโนว์
มันโดนรถไหมพี่
โดนโดนโดน
มาร์กไม่ถึงเขายังอยู่ไหม
ผมแม่งไม่ได้อยู่ยังอยู่
ควันละพี่
ตรงไหนแล้วไปยังอยู่ตรงไหนแล้ว
หลังรถอ่ะ เหมือนยังยิงกันอยู่เลยนะ
นี่เขาอยู่นี่แล้ว
ขึ้นเนินมาแล้วนะ ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ก็มีพี่
แตกอันนั้นหมดตี้
มีบ้องด้วย มีบ้องด้วย
เอาชิบหมาโดดไปทำไมเนี่ย
หนีแล้วหนีแล้วเขาเขาสโนหนี
ใช่เขาออกมานี่แล้วพี่
ล้ม
ต้องไหนล้มพี่
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตรงไหนพี่ตรงไหน
ตรงนู้นเลยตรงตรงตรงที่มาที่สองร้อยแปดครับเหลือตัวเดียวเพราะว่าเพื่อนเขาพี่ยิงแตกไปแล้วไปเลยไปเลยไปเลย ตายวงหนึ่งตัว
สไตล์ยังโดนอยู่แอร์
Impossible
เล่นพยาบาลพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาแต่เขาหลบอ่ะ
เราลุมนี่ลุมลุมเออเราต้องลุม
ที่อยากจะ
โคตรแม่เลยเหรอ
พี่มีฝั่งนู้นตัวหนึ่งนะพี่
ลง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 
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
ว่ายน้ำอยู่ไหนพี่
ตายไปแล้วตัวว่ายน้ำเมื่อกี้
ตรงมาร์ค
ฝันมันไม่โผล่ขึ้นมาวะ
ระวังระวังเขาอาร์พียิงสวนลงมานะระวังด้วย
เหี้ยเอ้ย
โอ้ โหโหระเบิดอย่างเยอะเลย
Coming.
โอ้ยมีสไลด์สองด้วยพี่ เข้าหัวเลย โอ้โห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 ขอซ้ำขอซ้ำ
แป๊บแป๊บเดี๋ยวดึงให้
เขาอยู่บนนี้นะ มีควันอีกไหมพี่ควันมันจะหายแล้วพี่นะ โอ้โหโคตรแม่นเลยคนเนี้ย
Airdrop has been delivered.
ขอบคุณครับ
Holographic.
มาตรงผมแล้วพี่ตัวหนึ่ง
โอ้ทนายอยู่สองสองสองทางทนายสองทางระวัง
ผมว่าเราเราไปเล่นในวงดีกว่าพี่วง
ต้องออกแล้วพี่
วงไกลนะ
ก็วงอยู่ทางวงอยู่ทางเขาอ่ะ
Trap deployed.
มีสไนอยู่บนหัวเลย
ไล่แล้วไล่แล้วพี่ฟ้า air strike ไล่แล้ว air strike โดนอยู่ air strike โดนอยู่ เกาะปั๊มเกาะ
นี่
เกาะก่อนปั๊มเกาะก่อน พี่ก๊อฟถอยมา
เราหมาหมู่แล้วเราหมาหมู่แล้วไม่ต้องห่วง <laughs> เราหมาหมู่แล้ว
รถโอ้ยัดผมแล้วพี่
Teammate has been killed. Get the dog tag and help them return.
มันมาข้างหลังพี่ก๊อฟอีก
พี่ก๊อฟหน้าพี่ก๊อฟ
รีมรีมรีม
อ๋อขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้พี่ขึ้นไม่ได้ เนี่ ย
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives. Chip terminal is almost ready.
เรา ต้องเข้าวงแล้วนะพี่
ลงสองตัวลงสองตัว
มีคนที่ airdrop โหลดอะ
Trap deployed.
เฮ้ยมีตัวนอนอยู่ตรงนี้ ก็ยิงสไนมาระวัง
โอ้โหโคตรไวเลยอะ
Enemy eliminated.
มีลงเกาะเกาะกลางพี่
เพราะว่าเขาชุบได้ครบนะอย่างนี้
มีลงเกาะเกาะกลางตรงไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ตรงซากุระ
The airdrop is coming.
นู่นเต็มเลยพี่สไนอยู่ที่แปดสิบนะพี่ที่แปดสิบ ที่แปดสิบ
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังด้วย ของตัววะพี่
ใครหัวแตกไปแล้ว หมดไอ้ตัวตัวนี้ล้มอยู่พี่ไม่เดี๋ยวเพิ่งมาเพิ่งมาผมยังไม่เห็นเขา
Holographic.
พยาบาลพยาบาล
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ
มาข้างล่างละพี่ตี
ล่วงหนึ่ง
หมด
ล่วงอีกหนึ่ง
หมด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 
<laughs> ล่วงอีกหนึ่ง